สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะผมเรามาอยู่ในเกม The Cheetah นะครับ โอเคเราจะเข้าเกมกันเราเข้าเกมมาเลยนะครับ เราเข้าเกมมาแล้ว โหเพื่อนเต็มเซิร์ฟเลย ที่ตอนนู้น part ที่แล้วเข้ามาไม่เห็นจะมี อันนี้ก็เป็นจุดเกิดเรานะครับทุกคน ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ซึ่งค่ายเกมพวก The Wolf The Cheetah ในพวกนี้ครับก็เขาก็มี เกมอื่นๆนะครับ อีกหลายอย่างหลายเกมนะ อัพเลื่อนไป เขาก็มีเกมอื่นหลายเกมนะคะ เช่นแบบ The Tiger เป็นเกมเสือ The Wolf หมาป่า อันนี้ก็เป็น มีเกมเสือดำด้วยนะ แต่ตอนนี้เราจะไปหาเพื่อนกันดีกว่า ไปหาเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนโอ้โห เพื่อนอยู่ไกล ไม่ไกลจะเห็นจะถึงเพื่อนแล้วครับ ถึงแล้วจะถึงแล้ว หน้านี้คืออ๋อ ต้องเลเวล7 damage 200อันนี้ damage อันนี้ก็200อัปเกรด25โหแค่อ่าน skill แป๊บเดียวเนี่ยเพื่อนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เจอเพื่อนแล้วครับ เจอเพื่อนแล้ว อ้าวทำอะไรกันอ่ะไล่ฆ่ากันเหรอ วิ่งตามกันเป็นขบวนเลยเราจะเอาด้วยนะ แต่เราคงวิ่งตามเขาไม่ทัน ทำอะไรกันน่ะ โอ้โหไปนู่นแล้ว ไวซะจริงๆ อ๋อมาฆ่ายีราฟโอ้โหเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากเยอะจัดอะครับเราจะไปเข้าไปนู่นแล้วโอ้โห หนียีราฟว่าสู้ชีโอ้โห อย่างเยอะ เยอะมากก็ฝูงชีต้าชัดๆไปไหนต่อเพื่อน ไปไหนต่อ ไปนู่นนะฮะ มีคนไปนู่นส่วน ไปไหนกัน ฮะไปไหนไปไหน ไปนะเอาตอนนี้ฝูงเริ่มแตกแล้วครับทุกคน ฝูงแตกแล้ว วงแตกอ่ะเข้ามาตรงนี้กันนะ โชโช นี่ฮะนะตรงนู้นเขาก็ไล่ฆ่า badger พวกนู่นนี่นั่นอยู่ อัพอะไรได้บ้าง อัพ attack อัพไป อย่างที่บอกเงินเกมนี้หาง่ายไม่ต้องกลัวหมดสวัสดีครับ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 เนี่ยฮะแต่จากเมื่อกี้ทำไมฝูงมันเยอะจังตอนนี้ หนูยังแค่สองตัวสองคน น้อยมากแล้วเพื่อนของเมื่อกี้ก็ออกไปละนี่เราจะไปฝั่งนี้นะฮะ คนเขาเยอะเอาเริ่มแยกครับ ฝั่งที่ผมจะไปเริ่มแยกละ ขึ้นกันยังไงเนี่ย ขึ้นทางนี้เหรอ ขึ้นไม่ได้ เออ ไม่นะอ๋อเขาลงมานี่นะครับ นี่ไปนะก่อนเพื่อนจะออก เห็นหนู หนู มานี่ มานี่ ให้รีบ เดี๋ยวฉันต้องรีบจัดการแล้วไปหาเพื่อน อย่าวิ่งหนี จะหนีใช่ไม่ทันหรอก เออ เรียบร้อยจริงๆไม่ต้องไปหาเพื่อนก็ได้นะ แต่อยากไป ไปแล้ว ไปหาเพื่อนแล้ว น้ำเกมนี้ก็ทำออกมาดีนะครับทุกคนก็สวยดี เจอเพื่อนนะครับ อะไรเนี่ย รวมร่าง รวมร่างโห อย่างเนียน เพื่อนทำแบบเมื่อกี้เนียนมาก <laughs> เหมือนเพื่อนเขาจะพยายามกะให้มันตรงอะเอาเพื่อนไปละเราจะตามเพื่อนไปนะเอาเพื่อนวิ่งรอบๆเราฮะ เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเล่นอะไรสนุกตรงไหน เพื่อนตามเรามาไหมเพื่อนตามเรามาโอเคเราจะมาล่าตรงนี้กันนะมันวิ่งหนีมานี่ เอานะโหให้มันตีฟรีไปทางนู้นโอ้โหมันบังคับยากอะเกมนี้ critical hit เรียบร้อยเราจะไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนทันไหมไม่ทันแล้วไปฮะ ตี พวกนี้ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ พวกแอนติโลปเนี่ยตี8เราตี25 23ผมอัพมาดีแล้วไง น่าจะสู้พวกยีราฟได้แล้วนะครับทุกคน หรือเปล่า สู้ได้แล้วหรือเปล่า อัพ defense จะได้ถึกนิดนึง จะเป็นแท้งให้เพื่อนนะ เป็นแนวหน้า โอเคฮะ ลิงบาบูน วิ่งเร็วมากครับทุกคน พวกเนี้ย วิ่งไวมากดู โหและตี41เกินไปเกินไปเพื่อนถอยถอย ไปไปโอ้โห ถ้าเข้าจริงเหรอเอ้ยเกมนี้มันใช้วิธีการเข้าแล้วออกได้ไหม เข้าแล้วถอยอ่ะเอาวิ่งหนี โอ้ย โหเข้าแล้วถอยไม่ได้ตายฮะ เพื่อนวิ่งมาดูศพเรา เมื่อตะกี้ โหแล้วเพื่อนคนไหนผมจำไม่ได้ละ ค่อนข้างดีนะเพื่อนคนเมื่อกี้ เราจะจัดการหนูพวกนี้ หนูสกปรก ย่า ลดจำนวนประชากรหนู นั่นไงเพื่อน คนเดียวกันหรือเปล่าแต่กับเมื่อกี้ เราจะตาม3คนนี้ไปไอ้2คนนี้ไปนะฮะ เราเห็นแถบเลือดเขานะครับ น่าเสียดายเกมนี้มัน add friend กันไม่ได้ มันเพิ่มเพื่อนไม่ได้ นี่ไงเพื่อนคนเมื่อกี้ ใช่ คนนี้แหละ อ้าวหลุดเลย แค่การแจ้งเตือนมาหลุดเลย อันนี้คือ Evil Land แกหลุด โอเคครับ Skill Unlock โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะสั้นนิดนึง เพราะว่าคือผมก็ เข้ามาอ่านเฉยๆแหละ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่อง แคคตัสเราขวัญนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเกษตรง่องแง่งแล้วนะ โอเคครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องต้นข้าวครับด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย